พืชครั้งแรก 10 ลิตร 850 มิลลิลิตร ใช้ครั้งที่สองมากกว่าครั้งแรก 300 มิลลิลิตร ได้ใช้น้ำมันพืชครั้งที่สองเท่าใด
เก่งจัง
แม่อันนี้บวกใช่ไหม
One
อ่ะทำมาเดี๋ยวแม่ดู
ไม่ น่ะเห็นไหมล่ะ
ทำมาตามที่ตัวเองอ่านโจทย์แล้วตัวเองเข้าใจว่ายังไงก็ทำมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวแม่จะดูให้ ถ้าผิดจะถูกหักค่าขนม
แม่ไม่เอา
โอ้โหระบายสี
ไม่เอา
สีอยู่ไหน
ไอ้ทำไอ้ครับ
ถืออันนั้นถือ
เอาไหนเอาไหนเอาไหนชี้ซิไหนเลข one เอาบอกแม่หน่อย ไหน
วันนั้นนี่คือวันวันวัน
เอาไหน two ไหน two
สี
two ไหน three
ที
three three
four four
four ไหน five
five five
five
six six
จริงไม่มี
<laughs> ไข่รถไข่ เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
น้ำมิ้ว